สวัสดีครับ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ มัทธิวบทที่ห้าข้อที่ห้า บุคคลผู้ใดมีใจอ่อนโยน ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก ในพระวจนะของพระเจ้า มัทธิวบทที่ห้าข้อที่ห้า ได้พูดถึงบุคคลผู้ที่มีใจอ่อนโยน ใจอ่อนโยนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามีจิตใจที่อ่อนแอ มีจิตใจที่หวั่นไหว อย่างนั้นไม่ใช่ แต่มันหมายถึงคนที่มีจิตใจอ่อนโยนในด้านฝ่ายจิตวิญญาณ ยอมให้พระวจนะของพระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิต เป็นการพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดใจ มีใจถ่อม ถ่อมใจลงพร้อมที่จะรับคำสั่งสอนจากพระวจนะของพระเจ้า เป็นคนรู้จักควบคุมอารมณ์ ควบคุมลิ้นของตน เพื่อที่จะสามารถดำเนินชีวิตในทางที่ชอบธรรมของพระเจ้าได้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลอย่างหนึ่งของพระวิญญาณ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสาม ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลยครั้งหนึ่งพระเยซูคริสต์ได้ตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเก้า พระองค์ทรงตรัสว่า จงเอาแอกของเราแบกไว้ และเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพ และใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก ในข้อนี้เราเห็นพระลักษณะอย่างหนึ่งของพระเยซู นั่นก็คือความสุภาพความอ่อนน้อม พระองค์ทรงปกครองคนของพระองค์ ด้วยความรักความเมตตา ไม่ใช่ปกครองโดยใช้อำนาจ หรือการบีบบังคับเหมือนพวกฟาริสี ในการดำเนินชีวิตของเราก็เช่นกัน เราควรจะมีจิตใจที่อ่อนน้อม ถ่อมตน สุภาพ เหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ เพราะเราจะเป็นสุขพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ ยังคงความเป็นจริงอยู่เสมอ บุคคลผู้ที่มีใจอ่อนโยน มีใจถ่อม อยู่ที่ไหน ย่อมเป็นสุข ไม่ว่าจะเป็นสุขในด้านของฝ่ายวิญญาณ มีสันติสุขในพระเจ้า หรือแม้แต่มีสุขในด้านการอยู่ร่วมกัน ในคริสตจักรก็ดี ในชุมชนก็ดี ในหมู่บ้านก็ดี ที่นั่นย่อมเป็นสุข สังคมไหนหรือหมู่บ้านไหนที่มีคนประเภทนี้อยู่เยอะๆ คนใจถ่อม คนใจอ่อนสุภาพ หมู่บ้านนั้นย่อมมีความสงบสุขเกิดขึ้นในสังคมนั้นๆ แต่ในทางกลับกัน หากสังคมไหนหรือหมู่บ้านไหน มีแต่คนกล้าวร้าว คนไม่ยอมคน คนเย่อหยิ่ง คนจองหอง เต็มไปหมด หมู่บ้านนั้นก็คงจะหาความสุขได้ยาก เพราะฉะนั้น ความอ่อนโยน ความถ่อมใจ ย่อมนำสุขมาสู่ชีวิตและสังคม เรามาดูต่อในปลายข้อ เพราะว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก แผ่นดินโลกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโลกปัจจุบัน มีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมาย ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่แผ่นดินโลกในที่นี้หมายถึงโลกใหม่ โลกที่พระเจ้าสร้างขึ้นใหม่ วิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงบทที่ ยี่สิบสอง แผ่นดินโลกใหม่ในอาณาจักรของพระเจ้า ไม่ได้เป็นของคนที่เย่อหยิ่ง จองหอง ก้าวร้าว ยกตัวเอง อวดตัวเอง คนเหล่านี้ไม่มีส่วนในแผ่นดินโลกใหม่ของพระเจ้า แต่แผ่นดินโลกใหม่ของพระเจ้า ในอาณาจักรของพระเจ้า ย่อมเป็นของคนที่มีใจถ่อม มีใจสุภาพ เขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกของเขา